สวัสดีค่ะ วันนี้ตองจะพาเพื่อนๆมาทำโรลโอริโอ้ค่ะ ใช้วัตถุดิบแค่3อย่างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ โอริโอ้18ชิ้น นมจืด2ช้อนโต๊ะ นมข้นหวานส่วนแรก 2ช้อนโต๊ะ นมข้นหวานส่วนที่2 1ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราแยกครีมออกจากโอริโอค่ะ พอเราแยกเสร็จแล้วนะคะ เราก็พักส่วนของไส้ครีมไว้ก่อนค่ะ นำโอริโอนะคะ มาใส่ในถุงร้อนแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ใช้สากหรือว่าเครื่องปั่นนะคะ บดให้ละเอียดค่ะ พอเราบดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่นมจืด นมข้นหวาน 2ช้อนโต๊ะค่ะ นมข้นหวานเราจะใช้ในส่วนแรกนะคะ คือ 2ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะก็คนให้เข้ากันค่ะ วันนี้นะคะต้องจะใช้เป็นเนยเค็มนะคะ ใส่ไปด้วยค่ะ เพื่อที่จะให้เขาปั้นเป็นก้อน และลดความหวานลงค่ะ ถ้าใครไม่มีเนยนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ตัวโอริโอของเรานะคะ จะต้องปั้นเป็นก้อนแบบนี้ได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็นำมาใส่กระดาษไขค่ะ ถ้าใครไม่มีกระดาษไข สามารถนำไปทำใส่ถุงร้อนหรือว่าถุงซิปล็อกได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้สากนะคะมารีดแป้งให้แบนค่ะ จากนั้นค่ะเราก็ นำมาตัดนะคะ ส่วนเหลือของตัวโอริโอออกนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ถ้าใครไม่อยากเอาออก ก็ไม่ต้องปาดออกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็พักไว้ก่อนค่ะ มาทำส่วนของไส้ค่ะ ใส่ไส้ครีมแล้วก็นมข้นหวานนะคะ ในส่วนที่2 1ช้อนโต๊ะค่ะ ไส้ครีมวันนี้นะคะ เราจะ ได้เนื้อที่ เหนียวนะคะ ไม่ข้นหรือว่าไม่เหลวจนเกินไปค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอามาทาบน โรโอริโอของเราเลยค่ะ จะใส่มากใส่น้อยตามชอบเลยค่ะ พอเราใส่ไส้ครีมหมดแล้วนะคะ เราก็จะมา ม้วนค่ะ ค่อยๆม้วนนะคะ ระวังแตกค่ะ พอเราม้วนเสร็จแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับมาค่ะ จากนั้นนะคะก็ดึงกระดาษไขนะคะ ให้ตัวโรโอริโอของเราแน่นตัวค่ะ จากนั้นไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ช่องธรรมดา 10 นาทีค่ะ พอเราแช่เสร็จนะคะ เราก็จะมาตัดเสิร์ฟค่ะ เค้กโอริโอของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้นะคะจะออกหวานเค็มๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใส่ในส่วนของเนยเค็มค่ะ กินแล้วอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ